สวัสดีครับปอครับผมเล่นเป็นประหลัดจินตวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ เอ๋มณีรัตน์คำอ้วนนะคะ เล่นเป็นเสมอใจค่ะ
ก้องสวัสดีครับเล่นเป็นท็อปวันครับ
พิตาพัทลุงนะคะ เล่นเป็นโรสค่ะ
ผมเดี่ยวสุริยนต์นะครับได้เป็นคลึกนะครับ เป็นพี่ชายของตัวนี้
ดีมากเป็นพี่ชาย
ด้วยหน้าตาที่คล้ายคลึงกันมากเลยได้รับบทนี้
ครับ
ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งเหมือนกันนะครับ แต่คนละทวีปนะครับคล้ายกันจริงๆนะครับ แนะนำตัวนะครับ แล้วก็ชื่อตัวละครไปแล้วนะครับ character ของแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างครับบอกสื่อมวลชนหน่อยครับ เริ่มจากดาวเรืองก่อนก็ได้ครับ ในเรื่อง รับบทเป็นยังไง character เป็นยังไงครับ
ก็ไอเรืองเป็นคนที่แสบมากแต่ว่าเป็นคนที่ดื้อเงียบๆคือแบบคิดอะไรก็จะทำแต่เป็นคนที่จิตใจดีค่ะเพราะว่าพยายามพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้นเป็นคนที่ขาใหญ่เอ้ยเป็นขาใหญ่ของหมู่บ้าน
คนที่ขาใหญ่นี่หมายความว่า
โอ้ยได้เล่นมุกแล้ว
ย่าพี่เล่นเองช็อตเองด้วย
นัดกันนิดนึงสิจะได้รับให้
ยาย่าเล่น
อาจารย์ไม่ดี
ครับเป็นขาใหญ่ในหมู่บ้าน
ได้ค่ะ
ครับ แล้วมาเจอคนนี้ได้ยังไงครับ
คือจริงๆแล้ว ประหลัดทุกคนที่เข้ามาในดอนล้อมแรด
ครับ
จะโดน กำจัดโดยไอ้เรือง
ครับ
เพราะว่าไม่อยากให้ใครมามีแบบอภิสิทธิ์หรือว่ามีแบบมีสิทธิ์ใน
ขัดแข้งขัดขา
ครับ ซึ่งประหลัดก็คือคนนี้นั่นเองคุณเล่นเป็นอะไรครับประหลัดอะไรครับ
ได้เป็นประหลัดจินตวัฒน์ครับเป็นประหลัดที่มาจากกรุงเทพ
ครับ
เป็นประหลัดที่มีความ ตั้งใจที่จะมาพัฒนาดอนล้อมแรดนะครับมาพัฒนาชนบทที่แบบไม่ค่อยเจริญให้เจริญพัฒนาคนในหมู่บ้าน เป็นประหลัดที่เป็นคนแล้วก็มาถึง
ประหลัดต้องเป็นคนอยู่แล้วครับคนครับตอนแรก
ใช่ เป็นคนปกติที่สุด
อ๋อนึกว่าไม่ใช่คน
เมื่อก้าวเท้าเข้ามาในหมู่บ้านดอนล้อมแรดแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ปกติที่สุดแล้ว เพราะว่าในหมู่บ้านนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยมีพวกแบบ บ้าบ้าบอบอไม่เต็มบาทก็คือคนไม่ปกติจะอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ผมเป็นคนเดียวที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวเองปกติจังเลยผมก็เลยต้องมาสู้รบกับคนพวกนี้ครับ
อ๋อ
แล้วในหมู่บ้านนี่มีอะไรที่ปกติบ้าง
ในหมู่บ้านนี้นะครับนอกจากเป็ดกับไก่แล้วก็ไม่มีแล้วครับที่เหลือไม่ปกติหมดครับ
ครับ
มีแค่นั้น
ซึ่งหมายถึงคุณด้วยเหรอครับ คุณเอ๋คุณก็ไม่ปกติคุณเล่นเป็นอะไรในเรื่องครับ
เล่นเป็นเสมอใจค่ะ
ครับ
เสมอใจในเรื่องเนี่ยจะมีแบบว่าความซื่อความจริงใจรักใครรักจริงมั่นคง
ครับ
นะ ในเรื่องก็จะไปรักวัน
แต่ ที่ความซื่อความจริงใจมั่นคงมันมีแน่ แต่สิ่งที่มีมากที่สุดคือ
แรด
อะไรนะครับมีอะไรครับ
แรดค่ะพี่
แรดเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบเป็นผู้หญิงแรดๆนี่
น่ารักน่ารักใสๆอะไรอย่าง นะคะ
ครับ
ครับผมไอ้วันก็จะเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน
หมอกล้องได้ไหมวันเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านดอนล้อมแรกนะก็เรียกว่าเป็นแบบขาแบบ
ขาใหญ่เหมือนกัน
เรียนกันมากับน้องเรืองเลย
ครับ
คิดอย่างเดียว คิดว่าขาใหญ่
คิดอะไรอะไรยากไม่เอายากไม่เอา
เล่นมุกอีกแล้ว
ทีหลังปรึกษาก่อนจะเล่นอะไรเนี่ยกระซิบกระซิบก่อนเดี๋ยว
แม่มาได้ยินเข้าแล้วเดี๋ยว
ปรึกษาอาจารย์ก่อน
ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าจิ๊กโก๋ประจำหมู่บ้านแต่ว่าเป็นไม่มีอาชีพเพราะไม่จำเป็นต้องมี
ไม่มีอาชีพเพราะว่าพ่อรวยอยู่แล้วพ่อรวยอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่แล้ว
พ่อรวยอยู่แล้วพ่ออยู่ต่างประเทศด้วย
ประเทศไทย
ความคิดก็ผิดแล้ว
ถ้าถามว่าต้องเรียนไหมก็ไม่ต้องเรียนก็ได้เพราะทุกวันนี้ก็มีกินแล้ว
ครับ
ก็มีอย่างเดียวที่จะทำก็คือเอาไว้เรียนเป็นเมียไม่ได้ อย่างเดียว
อันนั้นคืองานหลัก
จุดชัดเจนมากเลย
อย่างเดียว
ครับอย่างเดียวเลยเล่นง่ายเลยชัดเจน
ตั้งแต่ต้นเรื่อง12กรกฎาคมต้นเรื่องจนถึงปิดเรื่อง
ค่ะ
ก็จะเอาไอ้เรื่องเป็นเมียให้ได้
คือมี motivation อันเดียวเท่านั้น
เรื่องนี้เล่นง่ายมากเลยนะครับถัดไปบ้างครับ
ไม่ต่างจากเหมอ เหมอก็จะเอาไอ้วัน
เป็นผัว
เป็นผัว
เสมอใจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
เป็นโลโก้เลย
เป็นโลโก้ของหมู่บ้านเพราะว่าชื่อหมู่บ้านดอนล้อมแรก
ก็คือล้อเสมอใจนะก็คือคุณก็จะเอาเอลเรืองเป็นเมียให้ได้ คุณก็จะเอาไอ้วันเป็นผัวให้ได้
ใช่ครับ
อ๋อนี่ละครเอาผัวเอาเมียนะเนี่ย
เฉพาะคู่นี้คู่เดียวคู่อื่นเขาไม่เป็น
เอาไปทำ
อันนี้มาพูดดีๆว่า
คู่ทางออก
พูดปกติคนปกติ
อันนี้ก็จะเป็นแบบโรสเป็นดารานางแบบอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เป็นแฟนกับคนนี้
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกับจิ๋มนะคะแล้วก็
ชื่อเล่นนะชื่อจิ๋มชื่อจิ๋มชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อจริง
แปลว่าอะไรคะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นแปลว่ามาจากอินตวัฒน์
ต้องใจ
ชื่อจริงอ่ะชื่อจริง
ผมจะต้องรู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ยเอ๋อ่ะ
แล้วเขาก็หนีไปอยู่ดอนล้อมแรกเราก็เลยต้องแบบได้คนเนี้ยอยู่ที่โผล่มาแล้วก็มาบังคับให้เขามาเป็นผู้จัดการเรา
เราได้คนนี้คือคุณอยากได้คุณจะได้อะไรกัน
คือคุณออกนอกหน้าไป
คุณได้
อะไรนะคะทำไมอะคะ
คุณคิดว่าพี่ปอเอาซิกแพคมาสู้พี่เดี่ยวไม่ได้
ไม่ได้แน่
พี่ป๊อปเปิดเลยพี่ป๊อปเปิดเลยดีกว่า
โอ้เห็นไหมฮะเห็นไหม
ไม่ใช่ใช่
พิต้าก็จะเล่นเป็นแฟนของจินก็คือจินตวัฒน์นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่
ครับชื่ออะไรนะครับตัวละครคุณ
โรสค่ะโรสเป็นดารานางแบบสวยๆแล้วตอนหลังก็ต้องไปอยู่ดอนล้อมแรดนี่แหละเพราะว่าหนีนักข่าวไป
ใช่แล้วก็มาบ้าบออยู่ที่นี่เหมือนกับพวกเรา
ก็กลืนไป
ครับแล้วก็จะมีความสนุกสนานระหว่างดาวเรืองกับประหลัดนี่แหละมีโรสมาเป็นตัวกลางอะไรเงี้ยเอาไว้ติดตามชมกันแล้วสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวครับ
ผมเล่นเป็นพฤกษ์นะครับเป็นพี่ชายดาวเรืองซึ่งน้องกับแม่ส่งเราไปเรียนที่กรุงเทพ
น้องกับแม่ส่งไปเรียน
คือน้องเนี่ยส่งพี่ชาย
น้องส่งพี่ไปเรียนหนังสือ
จริงๆค่ะ
น้องกับทุกอย่างคือส่งเราไปเรียนหนังสือ
น้องทำยังไงบ้างที่ส่งพี่
อ๋อ น้องต้ม
ต้ม
เรา
เหล้าเถื่อน
เหล้าเถื่อน
ขายหวย
ขายหวย
เปิดบ่อนไก่
เปิดบ่อนไก่
เปิดบ่อนด้วย
ขนยา
ผลยา
เฮ้ย
ทำทุกอย่างดีๆทั้งนั้นน่ะ
ทุกอย่าง เพื่อให้พี่มีอนาคตที่ดี
ไอ้พวกนี้เขาไม่ให้ทำ
พี่จะได้ไปเรียนที่เมืองนอก
เออ หลอกขายเฟอร์
ไปกรุงเทพ
ไม่ใช่เมืองนอกกรุงเทพครับ
บี้
อ๋อกรุงเทพ
กรุงเทพ
ไม่อ่านบทนี่หว่า
เป็นไงคุณฟังแล้วคุณภูมิใจไหมว่าเงินที่น้องคุณทำมาเนี่ยสุจริตทั้งนั้นเลย
ภูมิใจมาก
แล้วถามว่าเรียนสาขาอะไรเรียนนิติศาสตร์ด้วย
ภูมิใจนะครับ
เป็นทนาย
เพื่อจะไปจับน้อง
เขาจะได้มาช่วยน้องไงฮะ
คือเราก็ตั้งใจเรียนไงไป
ครับ
ตั้งใจเรียนเพื่อจะได้กลับมาช่วยน้องกับแม่น้องเนี่ยจะได้เลิกทำสิ่งเหล่านี้
อ่า อ่า
อ่า
เป็นคนดีมาอยู่ในครอบครัว
ครับ
มีเป้าหมาย
ที่มีความสุขด้วยกัน
ทุกคนมีเป้าหมายหมดแต่เอ๋ก็มีไงครับ
ครับ
ใช่เป้าหมายของเอ๋คือ
หาผัว
ไม่ใช่เอ๋เสมอ
อ๋อเสมอ
อ๋อเสมอเสมอเสมอไม่ใช่เอ๋ไม่ใช่เอ๋
ไม่เสมอเสมอมีความใฝ่ฝันอยู่อย่างหนึ่ง
อยากมีผัวเป็นตัวตน
ครับ
ไม่ใช่ อันนั้นจุดประสงค์หลักจุดประสงค์รองคือยังไงก็ต้องซ้อนท้ายมอไซค์ไอ้วันให้ได้
จนจบเรื่องได้ซ้อนไหม
อืม
ไม่ได้
ต้องไปติดตามชมครับไม่ยอมชมบอกสิ
เออเออ
เรื่องมาหนึ่งฉากในที่ประทับใจสนุกสนานเฮฮา
เดี๋ยวก่อนครับผมถามมาหมดทุกคนแล้วคุณเล่นเป็นตัวอะไรครับผม
ครับ
ได้สิคะ
ก็เล่นเป็นตัวตามประหลัดเนี่ยแหละครับตัวตามประหลัด
เออ
คือตำแหน่งคือตัวตามปอทฤษฎีนะครับก็คือรับตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ทัดดาวอุตยา
ใช่ เปรียบเสมือน
จ่าแม่
ใช่นะครับไม่ใช่จากแม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็
ไม่เคยอ่านบทครับไม่ต้องสนอันนี้เป็นรับเชิญมารับเชิญ
ไม่ใช่
รับเชิญ
หนูเล่นมุก
เขาชื่ออะไรในเรื่องชื่ออะไร
พี่เอกค่ะ
น่าน
พี่เอกอะชื่อจริงๆเขา
ชื่อในละครเขาชื่ออะไร
โอ้ยเราปิดกล้องมาปีหนึ่งแล้ว เราถ่ายมา
เออเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวพี่ๆสื่อจะเข้าใจผิด
กำจรค่ะกำจร
เขาเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับอันนี้ไม่ใช่ดาวเรืองภาค2นะครับจริงๆเราทำภาค
ครับ
มีภาคเดียวครับมีภาคเดียว
เดียว มีภาคเดียว
แต่เราทำเหมือนมีสองภาค
เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะเราทำภาค2 ปีนี้ปีแล้วฉายภาคแรกไปแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะฮะ
นะครับ เรียกว่าสนุกสนานกันทั้งในจอและนอกจอทีเดียวนะครับและนี่คือเหล่านักแสดงดาวเรืองของเรานะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับจะขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีละครดาวเรืองเวอร์ชั่น
โอ้ โหเพื่อนตาเขียว
2013 เลยนะครับเขาคนนี้นะครับเป็นทั้งโอ้โหเป็นทั้งศูนย์กลางเป็นทั้งทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับละครเรื่องนี้เลยนะครับกว่าเขาจะปลุกปั้นขึ้นมาเป็นละคร ดาวเรืองแห่งปีเนี่ยมันจะ มีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปขนาดไหนครับเดี๋ยวเรามาพบกับเธอเลยดีกว่านะครับ
พี่ป้อบอกให้หนูบอกว่าถ้าไม่มีคนนี้จะไม่มีใครจ่ายเงินค่ะ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ยาย่าเป็นคนเรียกท่านคนนี้ขึ้นมาครับท่านจะได้มาจ่ายเงินเราด้วยอ่ะเชิญครับยาย่า
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแหม่มชุติมาด้วยค่ะ
ก็เนี่ย
ไม่เรียนหรอกรุ่นนี้ถ้าเกิดพังก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน
คือตัดสินใจอยู่นานว่าควรจะขึ้นมาดีไม่ดีพี่คิดว่าพี่จะลากลับเลยดีกว่าไหมคะ
ครับ
ขอแก้ข่าวนะละครเรื่องนี้เป็นละครสร้างสรรค์นะไม่ใช่ละครเอาหัวเอาเมีย
ได้ครับ
แก้ข่าวนิดนะคะช่วยแก้ให้พี่ด้วย
ครับ เป็นไงครับพี่แหม่มครับสำหรับดาวเรืองเวอร์ชัน2013 ครับ
เหนื่อยและนาน
กว่าจะ เหนื่อยและนาน เหนื่อยและนานเลยเหรอครับ
คุณนั่นแหละ
ครับ
คือเหนื่อยกับนักแสดงมากค่ะ
คนนี้เหรอคะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย อันนี้คือส่วนน้อยจริงๆนะครับ ขอบอกสื่อมวลชนว่าแบบ โอ้โห เกือบมาหมดช่อง3นะครับ ดาวเรืองเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้นะครับ
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆ แล้วที่ดาวเรืองล่าช้ามาทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกคิวนักแสดงรวมตัว